รวมถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศอันเป็นกรณีที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วน โดยไม่สามารถรองงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ได้จึงต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม จำนวนไม่เกิน 122,000 ล้านบาทโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็ง ของระบบเศรษฐกิจจำนวน 122,000 ล้านบาท จึงจำเป็น ต้องตราพระราชบัญญัตินี้
เพราะภาระที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันไม่ได้จบแค่งบประมาณ67แล้วก็68มันจะตามเราไปอีกจนถึง6970ต่อไป แล้วก็จะไปทำให้พื้นที่ที่จะมีงบประมาณไปใช้ในการพัฒนาประเทศต่างๆเนี่ยลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนี่จะเป็นกระสุนนัดใหญ่ นัดแรก นัดเดียวและนัดสุดท้าย ของทางรัฐบาลที่จะได้มีโครงการขนาดใหญ่ขนาดนี้ ด้วยข้อจำกัดทางงบประมาณที่มันจะเกิดขึ้นตามมาค่ะท่านประธาน
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ ตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 เป็นจำนวนไม่เกิน 122,000 ล้านบาท รัฐบาลมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและการดำรงชีพสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจ ควบคู่กับการ รักษาระดับการบริโภคและการลงทุนในประเทศ รวมถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศอันเป็นกรณีที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วน โดยไม่สามารถรองงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ได้จึงต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม จำนวนไม่เกิน 122,000 ล้านบาทโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็ง ของระบบเศรษฐกิจจำนวน 122,000 ล้านบาท จึงจำเป็น ต้องตราพระราชบัญญัตินี้ สำหรับ ประมาณการเงินที่พึงได้มาสำหรับ จ่ายตามงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 ดังนี้ 1. ภาษีและรายได้อื่น โดยเป็นแหล่งเงินจากการจัดเก็บรายได้ที่ เดิมไม่ได้กำหนดไว้ประมาณการจำนวน 10,000 ล้านบาท 2. เงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณจำนวน 112,000 ล้านบาท ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ที่รัฐบาลนำเสนอต่อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการดำเนินการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการส่งเสริม ให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ต่างๆและช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพยกระดับคุณภาพชีวิตและการดำรงชีพสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจ ควบคู่กับการรักษาระดับการบริโภคและการลงทุนในประเทศรวมถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศผ่านโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยคำนึงถึงความสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจ
เสี่ยงค่ะสุ่มเสี่ยงที่จะทำผิดกฎหมายนะคะซึ่งการทำผิดกฎหมายในครั้งนี้ถ้าสามารถทำต่อไปได้เนี่ยมันจะสร้างบรรทัดฐานที่ผิดๆในการบริหารจัดการงบประมาณไปในอนาคตซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายที่เราประเมินไม่ได้ สิ่งที่จะเสียอีกก็คือว่าเราอุตส่าห์ลงเงินไป500,000 ล้าน แต่กลับสร้างกลไกเงื่อนไขโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเพื่อที่จะเอื้อค้าปลีกรายใหญ่ แล้วก็กีดกันรายย่อยโดยไม่รู้ตัวจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการแก้ไข เสีย โอกาสที่จะได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจเฉพาะหน้าให้กับประชาชน เพียงเพราะว่าเราจะต้องกักเงินส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อไปทำโครงการนี้ในตอนปลายปี และยังมีอีกโอกาสอีกหลายโอกาสที่จะต้องเสียไปที่จะได้ทำนโยบายอื่นๆเพราะภาระที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันไม่ได้จบแค่งบประมาณ67แล้วก็68มันจะตามเราไปอีกจนถึง6970ต่อไป แล้วก็จะไปทำให้พื้นที่ที่จะมีงบประมาณไปใช้ในการพัฒนาประเทศต่างๆเนี่ยลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนี่จะเป็นกระสุนนัดใหญ่ นัดแรก นัดเดียวและนัดสุดท้าย ของทางรัฐบาลที่จะได้มีโครงการขนาดใหญ่ขนาดนี้ ด้วยข้อจำกัดทางงบประมาณที่มันจะเกิดขึ้นตามมาค่ะท่านประธาน ครั้งที่แล้วนะคะงบปี67ดิฉันได้ส่งความห่วงใย ผ่านท่านประธาน ไปยังข้าราชการประจำ ที่ยังซื่อตรงต่อหลักการนะคะให้ออกมา กล้าที่จะท้วงติง กับโครงการนี้ที่มันมีปัญหาที่มันไม่ตรงไปตรงมาที่มันไม่ถูกต้องตามหลักการตามหลักวิชาการ แต่วันนี้ ดิฉันจะขอส่งความห่วงใยผ่านท่านประธานไปยังพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ ว่าท่านจะกลายมาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการทำผิดกฎหมายครั้งนี้ ในการกระทำที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายครั้งนี้หรือไม่ ถ้าท่านเอง ก็ยังพอมียึดถือหลักการอะไรอยู่ในหัวใจยังรับถือหลักวิชาการมีความรู้เรื่องงบประมาณและการคลัง ท่านคงรู้ได้โดยที่ไม่ต้องสงสัยว่าทำแบบนี้มันจะทำให้ประเทศเรา สุ่มเสี่ยง ต่อปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไร